ครูประทีปครูนพนาย สามสาวก็เป็นน้องพรน้องเหมียวน้องโอม
หมายถึงว่าเล่น
ขึ้นมาด้วยอ่ะ
โอ้ยสูงเกินไปหรือเปล่า ก่อนมา
คนสุดท้ายก็เหมือนเดิมค่ะน้องพร
คนแรกพี่บูน
ขึ้นมาถ่ายข้างบนดิขึ้นมาถ่ายข้างบนคนนึง
กลัว
ขึ้นไปแล้ว
เฮ้ยไม่เอาอ่ะไปได้เขามีนี่
ฟังเขาจะอธิบาย ฟัง
นี่ก็เนี่ยดึงเชือกใช่
ไปด้วยกันเลยเดี๋ยว
นั่งด้วยกันได้หมดเลย
ไปเลยไปเลย
ย่อลงครับ พี่มาถ่ายตอนแช่หน่อย
ไปเลยไปเลยเร็วเร็วเดินเลยเดินเลย
พี่มาถ่ายตรงนี้ พี่เข้ามานี้เนี่ยมาถ่ายตรงนี้
บุญอย่าลงไปบุญอย่าลงไป
พี่มาอยู่ตรงนี้แล้วถ่ายก่อนถ่ายก่อนเดี๋ยวยังไม่ลงไปถ่ายก่อน
เดินเลยวิดีโอค่ะวิดีโอค่ะ
พร้อมยังบุญ จะลงเองหรือจะให้ทีบ
เฮ้ยกูลงอีกก็ได้
ย่อลงนะฮะอย่าโดดนะฮะย่อลงแล้วปล่อยเท้าลงไปปล่อยนั่นแหละฮะ
ไม่เอาต้องไป
คนต่อไปคนต่อไปคนต่อไป
ถ่ายไปครูทิพย์แล้ว
คนต่อไปพี่ทิพย์พี่ทิพย์
พร้อมแล้ว
มันจะหล่นก่อนไหมอ่ะ อย่าดูด้วย
ไม่เล่นแล้ว
มาพรมามานี้
เดี๋ยวคนที่สามอมมี่
มี่
ถอดออกก็ได้
ไม่ลื่นหรอกพี่จำไว้เลย
เสียตังค์แล้ว
ทำไม
ไอ้พร
เอาคนที่สามโอม
ย่อลงไม่ลื่นหรอกพี่
ลื่นใช่ไหม
นั่งเอง ย่อลง จับแน่นๆแล้วย่
ย่อลงก่อนนั่งย่อก่อนโอมแล้วค่อยๆไหลตัวเองลงไป นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งอ่ะนั่งริมอ่ะ
ไม่ลื่นหรอกครับ
เขาว่ายน้ำไม่เป็นน่ะไม่เอาอ่ะ
มันไม่จม
ปล่อยเท้าลงไป หย่อนเท้าหย่อนเท้าลงไปลื่นไหม
เอ้ย
ไอ้เดียวตาหนู ไปเลยลอยตาคุณนกคุณนกต่อไป ทำไมทิ้งกันเลยอ่ะ
ก็เหมือนเราโดดไอ้นั่นแหละเมียว
เอออันนั้นมันมีรัดเอวนะพี่มันมีรัดเป้านะ
โอมเร็วไปได้
เหมือนเราโดดหอสูงนั่นแหละ
อะไรเอาอะไร
มันลื่น
เช็ดตัวนั่นแหละเออเช็ดตัวเช็ดตัว
นี่ไงผ้านั่นไงผ้าสีม่วงๆอ่ะ
ขู่จัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขู่จัง
แล้วทำไมต้องให้กู
พี่เข้ามายืนปกติไม่ต้องไปก้างขาอย่างนั้นพี่เข้ามายืนขาคู่ผมเนี่ย
เหมือนน่าเกลียดอ่ะ
เข้ามายืนขาคู่เหมือนผมเนี่ย พี่ต้องกลัวอะไรผมก็อยู่กับพี่อยู่ผมไม่ให้พี่ตกหรอกอย่าไปดึงมันลงมาพี่อย่าไปดึงมันลงมาดิพี่ยืนขาคู่ปกติอย่างเงี้ย
ยืนหันหน้าตรงยืนหันหน้าตรงขาตรงแล้วย่อตัวลง
ยืนขาคู่ปกติเนี่ย พี่ตัวเล็กอยู่พี่ไปทำอย่างนั้น
เอาเลยไหม
อย่าแล้วตกใจปล่อย
เดี๋ยวมันจะตกใจแล้วมันจะปล่อยมือ
เดี๋ยวตกใจเดี๋ยวปล่อยมือไม่เออไป
แน่นย่อลง ปล่อยเท้าลงไป ปล่อยเท้าลงไปปล่อย
ไปไป ไปเลย
ไป
เท้าลงไป
ไปเลย
เลย
ปล่อยเท้าลงไป ไปได้ชั่วโมงไหม กลัวได้นั่งมาตั้งนาน
มาพร
พอไป
ไม่มีอะไรพี่
โอ้ยเราไม่มีใครอยู่เลยอ่ะ
ไม่ครูนบอยู่
เขารออยู่
ไป เขารอเราอยู่โอ้โหไม่เขาไม่ปล่อยหรอกนะ
กลัวเขาปล่อยก่อนอ่ะ
ไม่ปล่อยเปล่า
ไม่เป็นไรพูดน้องเขาดึงให้น้องเขาดึงช่วยอยู่
ปล่อยเขาไม่กล้าปล่อยหรอกเดี๋ยวเขากลัวเราหลุด เปล่า
อย่าเพิ่งปล่อยนะ
โอเค
ไม่ปล่อยหรอกให้เธอพร้อมแหละ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
พี่ยืนขาคู่ปกติแล้วยืนจับอย่าไม่ต้องไปดึงมันลงมา
เดี๋ยว
ด
ไปเลยไปีเลย
นะพี่ไม่เล่นอ่ะโอ้ย
พี่นบรออยู่ข้างล่างน่ะไปเร็ว
เขาน้องเดี๋ยวเขาไม่รอนะ
เออพี่รอไปเลย
เออไปเลยไปเลยไม่รอเดี๋ยวพอไปเอง <laughs> ครูน้ำแรงเนาะไหล โอเค
มา พี่ไม่ต้องไปดึงมันพี่จะยืนจับเฉยๆอย่างเงี้ย
เยี่ยม ยืนจับเฉยๆ
ยืนจับเฉยๆไม่ต้องไปดึงมันนะยืนจับเฉยๆถ้าพร้อมแล้วก็กำให้แน่นแล้วก็ย่อเท้าลงย่อตัวลงแค่นั้นเอง
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม พร้อม พร้อม
ไม่เกี่ยวหรอกพี่ตั้งเอง
ไป พร้อมยัง
สัญชาตญาณมนุษย์นะพี่ผมจะบอกเลยถ้าจะตกอะไรไม่มีการปล่อยหรอก เชื่อผมนี่
<laughs>
นี่พี่ยิ่งจินตนาการไปพี่ก็กลัวไปเรื่อย
กลัวเขาจะมากลัวมือเราหลุดก่อนนะ
ไม่หลุดไม่หลุดมาจำกลับแน่ๆไม่หลุดไม่หลุดหลุดหลุดได้เหมียวหลุดแล้วล่ะ
ไม่หลุดไม่หลุด ถึงหลุดก็มีชูชีพ
เออมีครูคอยรออยู่ไป นั่นนั่นนั่น
แหมพี่ลงไปพี่เก่งเลยนะ เมื่อกี้ยังกลัวอยู่เลย
บอกว่าค้างไว้สักชั่วโมง
พร้อมไหมถ้าพร้อมผมปล่อยแล้วโอเคย่อลง
ย่อลง
ปล่อยเท้าลงไปหย่อนเท้าหย่อนเท้าลงไปหย่อนเท้าลงไปโอเคไหวนะถ้าชั่วโมงไหม
ไม่ปล่อยเลยมันว่ายน้ำไม่เป็นมันไม่ปล่อย มันกลัวหล่นแต่มันไม่ปล่อยเลย
รีบไปแล้วพี่ไปแล้ว
ไม่น่ากลัวป้า ใครจ่ายตังค์มาละ
วิ่ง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  ต้องวิ่งต้องวิ่งด่านนี้ต้องวิ่ง
ข้างบนวันร้อนแล้ว
ถ่ายวิดีโอดิ
ไปได้ไงวะเนี่ย เรารอจันก่อน
เดี๋ยวคิดไปก่อน
แค่อันเดียวก็กรี๊ดจนไส้แตกเลย
เอา เมียวมา
ตามมาก็ได้เนี่ย ตามมา คานก็ได้วิ่งก็ได้วิ่งมาคานก็ได้
วิ่ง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 
วิ่งมาเลย
ทีละคนดิ
วิ่ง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 ดิพรวิ่งดิ
นิ่ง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 
พรไปเลยพร คานคานเข้าไป
วิ่งดิวิ่งดิ
เฮ้ยไปช่วยน้องหน่อย
คุณน็อปแต่คุณน็อปอยู่
พี่น็อปลากมาให้หน่อย
วิ่งวิ่งวิ่ง
ขามันสั้น
ต้องมาเร็วๆพี่
เพราะว่าด่านนี้ดีที่สุดแล้วนานที่หาย
เขาให้วิ่ง
วิ่ง
วิ่งมาเลยวิ่งมาเลย
วิ่งมา
กลับไปสตาร์ทใหม่ไป
วิ่ง โอ้วิ่งวิ่งวิ่งแล้ววิ่ง วิ่ง อย่าหยุดวิ่ง
ไปจับเชือกเหมือนเดิม
สงสารมันนะ
ไป
ก็มันไม่ถึงจะให้ก้าวให้น้องไปคนเดียวก่อนเพราะน้องเขาเตี้ย
เราจะมาเถอะมันอยากไม่มากูไปแล้ว ตามมาแล้ว
ไม่ได้ขึ้น อันนี้ไม่มีสถานีไปสถานีที่สี่ไปตรงโน้น
ยันแบบนี้ยันแบบนี้
พี่ไม่ต้องขึ้นแล้วไปสถานีที่สี่
อย่าผลักมาหลังนะยันแบบนี้นะ อย่าผลักมาหลังนะยันไปข้างหน้านะ เอาตัวคว่ำลงไปข้างหน้าอย่างนี้นั่นแหละ มันจะได้ไหม
อย่ามองสิ อย่ามอง
เอ้า
โดน คนที่แกล้งพี่อยู่ข้างบน
อย่ามองอยู่ที่เท้าเราสัมผัสอ่ะ
ยันไว้ก้าวมาก้าวทีละเมตร โอ้ยไปก่อนไปก่อนเลย อย่าทำแบบนี้ อย่าทำแบบนี้ถ้าทำแบบนี้อย่างนี้เข้าใจไหมทำแน่นๆ ถ้าทำแบบนี้อีกมันก็จะเป็นอย่างนี้ เอา
แย่แล้วแย่แล้ว แย่แล้ว
ช่วยหรือว่าอะไรวะเนี่ย ทีหลังเองต้องเดินนำหน้าเขาไปก่อนเองอย่าไปเดินตามหลังคุณซี่
ดันมันขึ้นข้างบนอีกรอบก่อน
ขึ้นไปอีกเหรอ
ใช่
มันตื้นแล้วมันตื้นแล้ว
สองรอบ ประมาณ1 ชั่วโมงแล้วนะ
จับเชือกล่างกันเลยเชือกล่าง
เขาบอกว่าทำไม่ดีให้เอาใหม่ครั้งหนึ่ง
เฮ้ยไม่เอาแล้ว
ด่านนี้ง่ายด่านนี้ง่ายพื้นมันติดกัน
ไม่ได้
ทำไมล่ะ
เอาเราจ่ายตังค์เราก็ต้องให้เล่นตามโปรแกรมเขา
โปรแกรมอะไร
เอ็งขึ้นไปทำไมอ่ะ
ขอให้ขึ้นอีกรอบ
ขึ้นอีกรอบเขาให้ขึ้นไปอีกรอบ
ไม่เอาแล้ว